ถ้าเจอข้อนี้เราไปไม่เป็นนะคะ ทุกคนสามารถใช้เทคนิคนี้ได้เลยค่ะ เขาบอกว่าไก่ หมู งู สุนัขนะ อยู่รวมกันนะคะ ถ้านับหัวเนี่ยจะได้ทั้งหมด 15 หัว นั่นหมายความว่าก็ต้องมีทั้งหมด 15 ตัวเนาะ เพราะสัตว์แต่ละชนิดมีอย่างละ 1 หัว ถูกไหมคะ จากนั้นเขาบอกต่อนะว่าถ้าเรานับขาไก่เนี่ย เอาขาไก่มารวมกัน จะมากกว่าขาหมูรวมกันอยู่ 4 ขา ถ้านับหางสุนัขนะ รวมกันเนี่ยจะได้ทั้งหมด 3 หาง จากประโยคนี้เราก็จะรู้แล้วเนาะว่าสุนัขเนี่ยน่าจะมีทั้งหมด 3 ตัว ถูกไหมคะอ่ะทีนี้เขาถามเนาะว่าจะมีงูทั้งหมดกี่ตัว ซึ่งถ้าเราดูโจทย์แล้วแบบครูนุ๊กหนูไปไม่เป็นเลย ผมไปไม่เป็นเลย งั้นเดี๋ยวเราใช้วิธีการแทน choice ละกันนะตอนนี้เรารู้แล้วเนาะว่าสุนัขเนี่ยมี 3 ตัวอ่ะเขียนไปก่อน แสดงว่าที่เหลือตรงนี้จะมีสัตว์ทั้งหมดกี่ตัว ข้อนี้บอกอยู่แล้วเนาะว่ามีสัตว์ทั้งหมด 15 ตัว สุนัข 3 ตัวละ นั่นหมายความว่าถ้าเราเอาไก่ หมู งู รวมกันเนี่ยต้องมีทั้งหมด 12 ตัวเนาะ ถูกไหมคะ เนี่ยรวมกันได้ 15 ตัวพอดี แต่เราก็ยังไม่รู้หรอกว่าไก่มีกี่ตัว หมูมีกี่ตัว งูมีกี่ตัว แต่เราจะใช้วิธีการแทน choice นะ โอเคไหมซึ่งข้อนี้เขาถามถึงงูเนาะ นั่นหมายความว่า choice ที่เขาให้มาเนี่ยต้องเป็นจำนวนของงู สมมติครูนุ๊กลองเอา choice กอไก่ไปแทนก่อนละกัน สมมตินะเราให้งูเนี่ยมี 1 ตัว ถ้างูมี 1 ตัว ไก่กับหมูต้องมีอย่างละกี่ตัวคะ สังเกตนะ ตรงนี้มี 12 ตัว งูไปละ 1 ตัว แสดงว่าไอ้2ตัวนี้เนาะต้องรวมกันได้ 11 ตัว ทีนี้ไก่กับหมูจะมีอย่างละกี่ตัวล่ะ เราก็ต้องค่อยๆแทนตัวเลขลงไปนะคะ สมมตินะ สมมติว่าคือข้อนี้เขาบอกว่าไก่เนี่ยขาไก่มันต้องมากกว่าขาหมูใช่ไหมงั้นไก่เนี่ยจำนวนของไก่ก็ต้องมากกว่าจำนวนของหมูถูกปะสมมติครูนุ๊กให้ไก่มีสัก 9 ตัวไหมอ่ะไก่มี 9 ตัว หมูสัก 2 ตัวเนาะ รวมกันเป็น 11 ตัวพอดี ไก่ 9 ตัวมี 18 ขา หมู 2 ตัวมี 8 ขา อ่ะดูซิขาไก่มากกว่าขาหมูอยู่ 4 ขาปะเพราะโจทย์บอกมาว่าต้องมากกว่ากัน 4 ขา ซึ่งเราจะเห็นว่าเอ้ามันมากกว่ากัน 10 ขานี่นา แสดงว่าที่เราแทนตัวเลขไปเนี่ยมันไม่ถูกต้องละ เดี๋ยวเราลองแทนให้มันได้ขาไก่มากกว่าขาหมูอยู่ 4 ขานะ ลองแทนเลขอะไรดี เอา 8ไหมไก่ 8 ตัว หมู 3 ตัวไหมไก่ 8 ตัวเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 16 ขา หมู 3 ตัวก็จะมีทั้งหมด 12 ขา ดูซิขาไก่มากกว่าขาหมูอยู่ 4 ขาไหมขาไก่มี 16 ขาหมูมี 12 เฮ้ยขาไก่มากกว่าขาหมู 4 ขาจริงๆด้วย ถูกไหมคะ นั่นหมายความว่าโอเคโปเชละข้อนี้แสดงว่าไก่มี 8 ตัว หมูมี 3 ตัว งูมี 1 ตัว และสุนัขนะคะมี 3 ตัว แล้วข้อนี้ถามถึงงูเนาะ แสดงว่างูมี 1 ตัวก็ตอบข้อกอไก่ได้เลยค่ะ